ครับสวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาพยากรณ์ลายมือนะครับซึ่งวันนี้ก็ มีสัญลักษณ์ลายมือนะครับที่แปลกๆนิดนึงนะครับ ซึ่งนะครับ สัญลักษณ์วันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ คนมีซิกเซนส์นะครับหรือคนเห็นผีนะครับ ซึ่งมีลักษณะลายมือยังไงนะครับ ซึ่งลักษณะลายมือนะครับก็จะเป็นลักษณะลายมือนะครับ คนเห็นผีนะครับหรือคนมีซิกเซนส์เนี่ยนะครับก็จะมีเส้นนะครับที่พาดผ่านนะครับ ระหว่างในส่วนของที่เขาเรียกว่าเนินหวาดกลัวนะครับ วิ่งเข้าไปหาในส่วนของ เส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบแบบนี้นะครับวิ่งวิ่งตรงมาเลยนะครับ ตรงมาแล้วก็มาชนลักษณะ ของเส้นใจหรือเส้นจิตใจเนี่ยนะครับ เดี๋ยววาดให้ชัดๆนิดนึง คอนเซปต์วันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะ คนมี sixth sense นะครับหรือคนเห็นผี นี่นะครับก็จะมาตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นลักษณะนะครับที่เป็นเส้นนะครับที่วิ่งขึ้นไป ใต้เนิน เนินเสานะครับลักษณะแบบนี้นะครับยาวลงมา แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะ วิ่งลงมาตัด นะครับวิ่งมาตัดในส่วนของเส้น ในส่วนของเนินหวาดกลัวเนี่ย ลักษณะนี้นะครับลองดูนะครับว่าเป็นลักษณะ เส้นพิเศษอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี่แหละ นะครับเส้นข้างบนนี่วิ่งขึ้นไปเนี่ย เป็นเส้นนะครับน้อยคนที่จะมีก็คือเป็นเส้น ระลึกชาตินี่แหละคนระลึกชาตินะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวขอวาดเส้นหลักก่อนเดี๋ยวจะงงกันนะครับในส่วนของเส้นหลักจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับลากผ่านลงมานะครับลักษณะนี้นะครับเส้นหลักของเรา เส้นหลักของเรานี่ก็เป็นเส้นชีวิตนะครับ ยิ่งยาวยิ่งดีนะครับยิ่งในส่วนของลักษณะลายเส้นเนี่ย นะครับวิ่งลงมาตัดในส่วนของข้อมือด้านล่างนะครับ อันนี้การพยากรณ์เขาบอกว่า จะเป็นคนที่อายุยืนยาวนะครับ อายุยืนยาวแบบนี้ก็เจ็ดสิบปีขึ้นไปนะครับลักษณะนี้ นะครับเส้นที่เกิดขึ้น ลักษณะเส้นชีวิตนะครับที่ดีนะครับจะต้องไม่ขาดนะครับไม่เป็นเกาะ ถ้าในส่วนของเส้นลักษณะเส้นชีวิตขาด การพยากรณ์ก็เกี่ยวกับเรื่องของ อุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับในส่วนของลักษณะลายมือนะครับ ส่วนลักษณะเส้นนะครับ ที่สองก็จะเป็นในส่วนของเส้น สมองนะครับจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เหมือนกัน ดูเส้นลักษณะสมองนะครับ เส้นสมองก็จะยาวมาลักษณะนี้ แต่บางคนนี่จะสั้นนะครับ มีสั้นบ้างยาวบ้างนะครับ ถ้าเส้นสมองของท่านสั้นแบบนี้นะครับ ก็จะแสดงว่า ปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับ แต่ถ้าลักษณะเส้นของท่านเนี่ยยาวมาลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ลักษณะเส้นนะครับที่ยาวขึ้นก็จะเกี่ยวกับเรื่องของมันสมองนี่แหละ ความเฉลียวฉลาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเส้นอีกเส้นหนึ่งนะครับ ในส่วนของอีกลักษณะ เส้นที่สามนะครับ ในส่วนของเส้นของเราก็จะมีเส้นชีวิต เส้นสมอง แล้วก็เส้นใจหรือเส้นจิตใจ อยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับ หรือเนินพุทธนะครับ ลักษณะเส้นนี้ ตามตำรานะครับ ถ้าสมมุติว่าลักษณะเส้นนี้วิ่ง มาหยุดอยู่ตรงบริเวณเนินเสา อันนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนคนขี้น้อยใจง่ายนะครับ ตามตำรานะครับ เป็นบุคคลที่ขี้น้อยใจง่ายนะครับ แต่ถ้าลักษณะเส้นนะครับ ของท่านเนี่ยขึ้นมายาวมาตรง เนิน เนินนี้เขาเรียกว่าเนินพฤหัสนะครับ หรือใต้นิ้วชี้เนี่ย อันนี้ตามตำราถือว่าดีนะครับ ลักษณะนี้ มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนนะครับ แต่ที่เส้นที่จะมาพยากรณ์วันนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นนะครับ ที่ตัดมา จุดจุดตรงนี้เขาเรียกว่าเนิน เนินหวาดกลัวนะครับ ตัดมาแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงบริเวณ ตรงเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ เส้นแรกนะครับ ส่วนเส้นที่สองก็จะเป็นในส่วนของเส้น ที่วิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงบริเวณ เนิน เสานะครับ หรือใต้นิ้วนิ้วกลางนะครับ แล้วก็ตัดลงมาอีกลักษณะแบบนี้ ตัดแล้วก็ทะลุในส่วนของเส้น เส้นนี้ก็คือระลึกชาตินะครับ ระลึกชาติ เป็นเส้นระลึกชาตินี่แหละ น้อยคนที่จะมีนะครับ ลักษณะเส้นนี้ ระลึกชาติ ไม่ใช่มีกัน ง่ายๆนะครับ เส้นนี้ อันนี้นะครับ เส้นด้านบนก็คือระลึกชาตินะครับ เส้นนี้ก็คือสัมผัสพิเศษนะครับ เส้นนี้ เส้นที่โค้งขึ้นมาตรงนี้ละ เดี๋ยวจะทำเครื่องหมายให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะงงกัน นี่ก็คือสัมผัสพิเศษนะครับ สัมผัสพิเศษ มีสัมผัสพิเศษหรือ sixth sense นี่แหละนะครับ สัมผัสพิเศษแล้วก็ อันนี้เป็นเนินหวาดกลัวก็คือคนเห็นผีนี่แหละนะครับใครมีเส้นที่ยาวเข้ามาเนี่ย นี่นะครับลักษณะ อันนี้ก็คือ ก็จะมีสามจุดนะครับจุดแรกก็คือเป็น เขาเรียกว่าเนินหวาดกลัวนะครับที่มีเส้นวิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับ หรือคนเห็นผีนั่นแหละนะครับ เจอสิ่งที่แปลกบ่อยๆนะครับสองก็คือ ถ้าเส้นในส่วนของเนินหวาดกลัวในวิ่งเข้ามาชนในส่วนของเส้นใจหรือเส้นจิตใจเส้นนี้เขาเรียกว่าสัมผัสพิเศษนะครับ เป็นคนที่มี sixth sense นี่แหละนะครับแล้วก็ อีกเส้นหนึ่งนะครับก็คือด้านบนนะครับวิ่งขึ้นไปตรง ใต้นิ้วกลางนะครับหรือเนินเสาเนี่ยแหละอันนี้ก็คือเส้น การระลึกชาติคนระลึกชาตินี่แหละนะครับในส่วนของคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ